I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want.
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 นะคะ เป็นม.1 รุ่นใหม่เนอะที่เรามาเจอกัน ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะยังไม่ได้เจอตัวจริงๆของกันและกัน ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยสนทนาแนะนำตัวให้เราแบบรู้จักกันอย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ วันนี้ขอแนะนำตัวคือ คุณครูฟ้านะคะ สอนในวิชาสังคมม.1 ม.2 ม.3 นะคะ แล้วก็ ในประวัติด้วยนะคะนักเรียนจะได้เจอกับคุณครูอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสรู้จักกันนะคะ วันนี้ม.1 นะคะ เราจะอยู่กันที่วิชาพระพุทธศาสนาค่ะ ในหน่วยที่ 1 วันนี้นะคะ คุณครูจะนำเสนอการเรียนรู้ในเรื่องของการทำสังคายนาและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ การเรียนวิชาพระพุทธศาสนากับครูฟ้าเนี่ย คุณครูฟ้าจะให้มีกิจกรรมนะคะ ในการที่ให้นักเรียนเนี่ย สวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนะคะ เพราะถือว่าเป็นหนึ่งในการวิจัยด้วยนะคะ ว่าเป็นการใช้สมาธินะคะ ช่วยในการเรียนนะคะทำให้มีการเรียนรู้และ จดจำได้ดีขึ้นนะคะ ใช้ในรายวิชานี้นะคะ แล้วก็กิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะคะ ให้นักเรียนอ่านนะคะ วันละอย่างน้อย 8 บรรทัด เราเจอกัน 3 คาบต่อสัปดาห์ 1 อาทิตย์ นักเรียนจะได้ 8 3 24 บรรทัดนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้กิจกรรมพวกนี้ของงดไปก่อนนะคะ เราก็จะมาเน้นในตัวของเนื้อหานะคะ ที่เราจะต้องได้เรียนกันนะคะ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ การสังคายนาและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศไทย ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้กำเนิดก่อเกิดขึ้นที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ มันก็จะมีการนำเข้ามา ถ้านักเรียนจะเคยได้ยินหูหรือดูหนัง นักเรียนจะได้ยินคำว่าชมพูทวีป นั่นคือดินแดนที่เป็นจุดกำเนิดของพระพุทธศาสนา และมันเดินทางมาถึงประเทศไทยได้อย่างไรนะคะ คงไม่ได้นั่งเครื่องบินเจ็ตแล้วก็นำโควิดอะไรอย่างนี้มาไม่ใช่ถูกไหมทีนี้ดังนั้นนะคะ เขาก็จะมี ขั้นตอนหรือการเขาเรียกว่าอะไรอะ การที่จะเผยแผ่เข้ามาสู่ประเทศไทยได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในรายวิชานี้นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่ ต่อมาก็คือสาเหตุทำไมต้องมีการสังคายนา สังคายนาไปเพื่ออะไรนะคะ เหตุมันเกิดว่าการสร้างการเกิดการสังคายนาครั้งแรกเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเมื่อหลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะได้ปรินิพพานก็คือสิ้นไปแล้วนะคะ มีพระภิกษุนามหนึ่งนะคะ ชื่อว่าสุภัททะนะคะ ท่านบวชแล้วนะคะ แต่ท่านยังไม่มีความรู้มากนักนะคะ แล้วก็ยังมีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาไม่ลึกซึ้ง ท่านก็อาจจะ อธิบายหรือว่าสั่งสอนประชาชนอย่างไม่ถูกต้อง แล้วก็มีการพูดจาจาบจ้วงพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ แล้วก็รบหลู่พระธรรมวินัยอีกต่างหากนะคะ ดังนั้นในช่วงตอนนั้นเนี่ยพระมหากัสสปะเถระนะคะ ท่านก็ลงเล็งเห็นแล้วว่า หากถ้าปล่อยให้เป็นแบบเนี้ย ไปอีก10 ปี 20 ปี มันจะต้องเกิดการบิดเบือนอย่างไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าขนาดท่านพระพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่งปรินิพพานไป7 วัน ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยนะคะ ก็เลยเรียกประชุมสงฆ์นะคะ แล้วก็มีการบัญญัติให้เกิดเป็นการสังคายนาครั้งที่1ขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเริ่มกันที่การทำสังคายนาครั้งที่1นะคะ โดยในสมัยนั้นนะคะ มีพระเจ้าอชาตศัตรูนะคะ ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ในการทำสังคายนานะคะ ที่วัด ที่ถ้ำสัตบัญนะคะ เชิงเขาเวรพานะคะ กรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียนั่นเองค่ะ โดยมีพระมหากัสสปะเถระนะคะ เป็นประธานนะคะ เป็นผู้ซักถามเกี่ยวกับพระธรรมวินัย พระอุบาลีเถระเป็นผู้ตอบข้อซักถามพระธรรมวินัย พระอานนทเถระเป็นผู้ตอบข้อ ซักถามเกี่ยวกับพระธรรมค่ะ มาต่อกันที่การทำสังคายนาครั้งที่2นะคะ ในราวพุทธศตวรรษ ที่100นะคะ เกิดเหตุการณ์กลุ่มพระภิกษุวัชชีบุตรนะคะ ปฏิบัติตนผิดวินัยนะคะ ฉันอาหารเลยเวลาเที่ยงนะคะ เก็บ เรือไว้ในเขาสัตว์เอาไว้เพื่อฉันนะคะ รับเงินทองนะคะ ทำให้นะคะ มีการเป็นสาเหตุของการทำสังคายนาครั้งที่2นะคะ พระยศกาทันทะ กะบุตรนะคะ พระเถระชั้นผู้ใหญ่ เห็นว่าหากปล่อยละเลยไปนะคะ พระสงฆ์จะปฏิบัติผิดวินัยเช่นนี้ทำให้ ศาสนาเสื่อมโทรมลงค่ะ จึงปรารภให้มีการประชุมและทำสังคายนาขึ้นค่ะ ซึ่งในการทำสังคายนาครั้งที่2นะคะ มีพระเจ้า กาลาโลกาล่านะคะ เป็นองค์อุปถัมภ์มีพระอรหันต์เข้าร่วมสังคายนา700องค์นะคะ ที่เมืองเวสาลี แคว้นวัชชี โดยมีพระยศกา ทันข บุตรเป็นประธาน พระ เวรตะเป็นผู้ซักถามพระธรรมวินัย และพระสัพพกามีเถระเป็นผู้ตอบข้อซักถาม เป็นการทำพระธรรมวินัยครั้งนี้นะคะ มีเวลาอยู่ทั้งหมด 8 เดือนด้วยกันค่ะ ต่อกันด้วยการทำสังคายนาครั้งที่ 3 นะคะ เกิดขึ้นเมื่อพุทธศักราชนะคะ 2305 ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชค่ะ สาเหตุมาจากการที่มีนักบวชศาสนาอื่นนะคะปลอมเข้ามาบวชในศาสนาพุทธค่ะ เพื่อหวังลาภสักการะค่ะ ซึ่งทำให้คณะสงฆ์แตกออกเป็นหลายนิกายด้วยกันนะคะ พระเจ้าอโศกจึงมีพระราชประสงค์นะคะ ที่จะทำให้พระพุทธศาสนากลับมาบริสุทธิ์อีกครั้งค่ะ จึงเชิญพระโมคคัลลานีบุตรนะคะ มาเป็นประธานในการทำสังคายนาที่วัดอโศการามค่ะ การสังคายนาครั้งที่ 3 นะคะ มีพระอรหันต์เข้ามาร่วมในการสังคายนา 1,000 รูปค่ะ ทำอยู่ประมาณ 9 เดือนนะคะ เป็นการจัดหมวดหมู่พระธรรมคำสอนออกเป็น 3 หมวดหมู่ใหญ่ๆ ที่เราเรียกกันว่าพระไตรปิฎกค่ะ แบ่งออกเป็นพระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎก หลังจากการทำสังคายนานะคะ ได้มีการสร้างพระไตรปิฎกขึ้นแล้วนะคะ พระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้มีพระราชประสงค์นะคะ ต้องการให้พระพุทธศาสนาเนี่ยเผยแผ่ไปยังชาวโลกต่างๆนะคะ จึงได้สร้างอัญเชิญนะคะ พระธรรมทูตนะคะ แบ่งออกเป็น 9 สายด้วยกันนะคะ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วภูมิภาคต่างๆของโลกค่ะ และมาต่อกันด้วยการทำสังคายนาครั้งที่ 5 นะคะ ที่เราจะเรียนกันถึงณวันนี้นะคะ ในม.1 นี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อพ.ศ. 2433 ค่ะ เนื่องจากพระสงฆ์เนี่ยแตกกันเป็น 2 พวกนะคะ จึงได้มีการจัดทำสังคายนาขึ้นนะคะ พระเจ้าวัตตคามณีอภัยทรงเป็นผู้อุปถัมภ์นะคะ พระรัตถิมหาเถระเป็นประธานและผู้ซักถามวินัย พระธรรมวินัยค่ะ พระติลละเถระเป็นผู้ตอบข้อซักถามต่างๆค่ะ มีพระสงฆ์มาร่วมฟังกันนะคะ ประมาณ 1,000 รูปนะคะ สวดพร้อมกันนะคะ ที่ณ มนเลชนบทในประเทศลังกาค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลังกาทวีป การทำสังคายนาครั้งที่ 5 นะคะ มีความสำคัญมากเลยค่ะ เพราะได้มีการนะคะจารึกพระไตรปิฎกลงบนใบลานเป็นครั้งแรก หรือเรียกกันว่าการจดบันทึกเป็นครั้งแรกค่ะ เราเรียกพระไตรปิฎกอันนี้ว่าอรรถกถาค่ะ ค่ะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ทรงปรินิพพานไปแล้วนะคะ ศาสนาพุทธในประเทศอินเดียนะคะ ก็ได้เผยแผ่เข้าสู่ศาสนาประเทศไทยนะคะ ในสมัยของพระเจ้าอโศกค่ะ เกิดจากการที่พระเจ้าอโศกได้ส่งพระธรรมทูตจำนวนทั้ง 9 สายออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั่วโลกนะคะ สายที่ 8 นะคะ มายังเอเชียกลางนะคะ พระเถระโสณเถระและอุตตรเถระเป็นผู้นำคำสอนมาเผยแผ่ค่ะ ซึ่งก็แบ่งออกเป็นยุคต่างๆนะคะ ในประเทศไทย แล้วก็ประเทศไทยนับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะจบกันที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งประเทศไทยนะคะก็ได้รับถือพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทนะคะ เช่นตามแบบคล้ายๆกับประเทศศรีลังกา กัมพูชา ลาว แล้วก็เมียนมาค่ะ